พบกันครับเพื่อนๆอีก สำหรับคลิปนี้ <coughs> อาจารย์สิพามาศึกษาสมเด็จ เนื้อเขียว อืม อาเซียน หลายๆคนก็จะเอิ้น สีนี้ว่า สมเด็จเนื้อปูนเพชร อืม อ่าการศึกษาของเราก็บ่ได้ว่า เนื้อหยังดอก ขอแต่ว่าเป็นพระ สมเด็จหรือ เบญจภาคี อืม ที่เราสิสะสม เออ คือสิเก็บ เราก็ต้องศึกษา ว่า เก่า เก่าจริงบ่เก่า หรือเก่าเก๊อืม เราก็ต้อง ศึกษาเนื้อหา <coughs> บัดนี้อาจารย์ก็เลยได้ เนื้อปูนเพชรนี่ มาก็เลยสิ พาเพื่อนๆเรามาศึกษา สมเด็จ เนื้อเขียว สมเด็จเนื้อเขียว เราเบิ่งด้วยตาเปล่าก็สิบ่เท่าใดดอก เราก็ต้องมา อ่าศึกษา อืม ใช้กล้อง ส่องเพื่อเจาะมวลสาร เบิ่งเนื้อหา สาระ อันนี้เป็นสมเด็จเนื้อเขียวอีก เอ่อ พิมพ์หนึ่ง อืม ที่ บางคนก็อาจจะคุ้นหน้าคุ้นตากับ เอ่อ สี เพราะว่าสมเด็จเพิ่นจะมี สีสัน หลาย หลายสี หลายสีสันหลายวรรณะเราก็มาเบิ่งความเก่า เก่า มาเบิ่งขอบข้าง สำหรับเพื่อนๆที่ศึกษา ขอบข้างเราก็ การยุบย่นหรือว่าการ ผุกร่อนของ องค์พระ เป็นเวลาร้อยกว่าปี ธรรมดา สิมี แม่นใช้บ่ใช้ก็สิมีชำรุด มีผุกร่อนมีย่อยสลาย มีหยุด ยุบ มียุบมีย่นเอ่อ มีรอยปูไต่รอย เอ่อ แล้วแต่สิ เอิ้นกันไปล่ะ เอ่อภาษาเซียนเราสิเรียกกัน แบบใดก็เอิ้นกัน แต่ว่าสำหรับอาจารย์ว่า คันเก่าจริงมันก็สิยุบสิย่นเป็น ธรรมชาติขององค์พระ ของกาลเวลา วันนี้อาจารย์สิพามาส่องสมเด็จเนื้อเขียว เอ่อที่หลายๆคน หลายๆเซียน ได้เอ่อ เอิ้นว่า เนื้อปูนเพชร เนื้อปูนเพชรนี่จะมีหลายสีเพื่อนๆ มีหลายสีสันวรรณะคือกันนั่นล่ะ แต่ว่า มื้อนี้เรามาส่องเบิ่งเนื้อ เขียวก่อน สมเด็จเนื้อเขียว ใส่กล้องอ่า สามสิบ เอ็กซ์ เพื่อดูมวลสารจักเล็กน้อย <coughs> การศึกษาเนื้อหา พระสมเด็จนี่ บ่ จบสิ้น ง่ายๆ เพื่อนๆที่เราจะ เก็บสะสม ศึกษาเราก็ต้องส่อง ที่แน่เราต้องศึกษาเนื้อหาได้เพื่อนๆเนื้อหาสาระ ความเก่า อ่าหลายๆคนหลายๆ เซียนเพิ่น เซียนสมเด็จครูบาอาจารย์เพิ่นได้ว่าถ้าเศียรยาวนี่ ก็จะเป็นพิมพ์ของหลวงวิจารณ์ เศียรยาว เศียรยาว เนื้อหามวลสาร ก็ บ่งบอกคือเก่า ว่าเป็นสมเด็จวัดระฆัง สมเด็จองค์นี้อาจจะเคยใช้ ใช้งานมา มีการขูก้อนเป็นธรรมดา ยุบย่น มันฐานสิงเบิด ขอโทษเพื่อนๆก็ เอ่อวัดระฆังเราจะบ่งบอกเอกลักษณ์ ความ คมชัด ของฐาน แล้วก็มวลสารเนื้อหา อืม สมเด็จนั้น ศึกษาบ่มีมื้อจบสิ้นดอกเพื่อนๆเราก็ศึกษาไปเรื่อย ผู้ที่สะสม เอ่อ เก็บสะสมไว้ให้ลูกให้หลาน อืม ของแท้มันเป็นใดเราก็ พิจารณาเบิ่งเอา อืม สมเด็จก็สิมีหลายสี เราบ่ต้องไปเลือกพิมพ์ หรือไปสังเกตพิมพ์ดอกเพื่อนๆ พระสมเด็จ ขอว่าแต่เป็นเนื้อพระสมเด็จเนื้อเพิ่น เราก็เก็บได้แล้ว ใหม่กับเก่า เราก็เบิ่งที่เนื้อหามวลสารของมัน อืม สิพาเพื่อนๆเบิ่งด้านหลัง <coughs> คันมันสีแปลกๆก็สิหามาให้เพื่อนๆ อืม ได้ศึกษาไปพร้อมๆกันนั่นล่ะ เพื่อเป็นที่เรียนรู้ อืม เบิ่งด้านหลัง มวลสารพระซุ้มกอ อืม จะเห็นเด่นชัด มวลสารต่างๆ หยกเขียวก็มี เอ่อ เพื่อนๆสังเกตเบิ่ง การศึกษาพระสมเด็จนี่ ถ้าเราขยันศึกษา เราจะรู้ อืม เบิ่งหลายๆครูบาอาจารย์ ว่าสมเด็จจริงๆทันยุคมันเป็นลักษณะจั่งใด แต่ละสีสันแต่ละวรรณะ มันสิแสดงกิริยาออกมาแบบใด การหลุดด้นการย่อยสลายของมวลสาร มันสิผุด เอ่อ สิอ้นออกมา เอ่อ พระเนื้อแบบใดเราก็ค่อยศึกษาไป มื้อนี้อาจารย์ก็พาเพื่อนๆมาศึกษาพระ เอ่อ เนื้อเขียวเนื้อปูนเพชร อืม เป็นการศึกษาเบื้องต้น อืม ศึกษาไปพร้อมๆกัน ก็บ่ให้เพื่อนๆเชื่อดอกฟันธงดอก เราก็ศึกษาไปพร้อมๆกันนี่ล่ะ พิจารณาเบิ่งเบิ่งหลายๆด้าน เบิ่งครูบาอาจารย์ เออ เรา แล้วก็เราจะได้รู้ว่าสมเด็จทันยุคเพิ่นเป็นลักษณะจั่งใด สำหรับคลิปนี้ก็เป็นการศึกษาสมเด็จเนื้อเขียว เนื้อปูนเพชร ฝากเพื่อนๆเราติดตามศึกษาไปพร้อมๆกัน สำหรับคลิปนี้ก็ฝากเพื่อนๆไว้แค่นี้ละ